Porsche สี่ ประตูสุดหรูที่นั่งสบายทั้งข้างหน้าข้างหลังค่ะ อย่าง Panamera E-Hybrid คันนี้นะคะทุกคน ความพิเศษที่มีไม่กี่คันในไทยอยู่ตรงนี้เลย เขาเป็นรุ่นยาว Long Wheelbase สุดสบายในทางด้านหลังเลยแบบนี้นะคะ โอ้โห นั่งหลังได้สบายแล้วก็มีพื้นที่ legroom นะ พื้นที่ขาแบบยาวมากๆ แบบหาตัวจับยาก ใหม่กริบที่เห็นขนาดนี้ ห้าหมื่น กิโล พร้อมกับ warranty ศูนย์ เอ เอ เอส ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ค่ะ พาดูภายนอกก่อนเลยนะทุกคนนะ อ่ะ เดี๋ยวพาวนหนึ่งรอบนะคะ หล่อสุดๆนะ โอ้โห สีดำนะ สีดำเนี่ยน้องยาเรียกได้ว่าเป็นรถที่ timeless นะคะ แล้วก็สวยได้ทุกสถานการณ์อะ คือเรียกได้ว่า เออใช้ได้นานดูไม่เบื่อขายต่อราคาไม่ตกนะ เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับยาสามัญประจำบ้านของรถหรูเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตัว Porsche Panamera โฟร์ E-Hybrid คันนี้แน่นอนค่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็สามารถเติมน้ำมันก็ได้ ชาร์จน้ำมันก็ได้ ชาร์จไฟฟ้าก็ได้น้องยา เรียกได้ว่าถูกต้องไม่ตกกระแส อี วี นะคะ โดยที่ Full Charge เนี่ยก็ยังสามารถวิ่งได้ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งก็สามารถ cover การใช้งานในประจำวันได้อย่างดีมาก ๆ ค่ะ ความพิเศษของคันนี้นะอย่างที่บอกไปค่ะ เขาเป็นรุ่น Executive นะคะ Long Wheelbase Body ยาว จะเห็นว่าตัวของตัวรถของเขาอะค่ะ จะยาวกว่าพานาแบบธรรมดา แล้วถ้าเกิดมาดูแถวนี้นะคะ จะเห็นว่ามีความยาวมากขึ้น แล้วก็มี badge Executive ตรงนี้ด้วย Roof lining ข้างหลังนะคะ เส้นของเสา C ที่scope มาตรงนี้ โอ้โห สวยมาก แล้วเห็นเส้นสาย ใหม่กริบบิบขนาดนี้นะคะ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้น ภายนอกเนี่ยยังดูวิ้งวังเหมือนรถใหม่อยู่เลย แล้วแน่นอนเป็นรถมาจากศูนย์ เอ เอ เอส นะคะ มีwarranty เอ เอ เอส มาให้สบายสบายไม่ต้องกันงบไปซ่อมจนถึงปีหน้าเลยทีเดียวค่ะ คันนี้เนี่ยนอกจากออกศูนย์ เอ เอ เอส มาแล้วนะ ประวัติซ่อมใน เอ เอ เอส ยังครบถ้วนทุกระยะ เรียกได้ว่าใครได้ไปเนี่ยสบายใจมาก ๆ เลย ว่ารถได้รับการดูแลมาอย่างดีนะคะ คราวนี้เรามาดูกันที่ออปชันกันบ้างดีกว่านะ Panoramic Sunroof บานใหญ่ยักษ์เลยนะคะ ที่พร้อมจะเปิดอยู่ทางด้านบนนะ รับลมหนาวได้ฟินมาก ๆ นะคะ ค่ะพวงมาลัยประตูของเรานะคะชิลมาก ๆ กับ Soft Close แล้วก็ Keyless นะคะ ปิดแบบหรูๆ โอ้โห ให้feel แบบหรูเต็มที่อะตัวเองนะวึบแบบนี้เลยแล้วก็พกกุญแจไว้ในกระเป๋าแบบสวยๆ ค่ะ สัมผัสนะ เปิดรถได้เลย ไม่ต้องควานหากุญแจให้เสียบุคลิกนั่นเอง โอ้โห ภายในรถมาก โอ้โห ภายในสวยจริงๆนะคะ กับสีแดงค่ะ สุดหรูนะ เป็นหนัง Nappa นะคะ แค่ตัวหนังกับสีแดงเนี่ย หลายแสนบาทแล้วน้องยา และถ้าดูที่บริเวณหัวหมอนนะคะ ก็จะมี Porsche Emblem โลโก้ Porsche สุดเลิศเรียกได้ว่าเวลาแบบถ่ายเซลฟี่แล้วมีโลโก้
ของเขาเนาะ
Porsche อยู่หลังหัว คือฟินไปสิบสามบ้าน แปด บ้านเลยทุกคน ทีนี้นอกเหนือจากนั้นนะคะ เรียกได้ว่าออปชัน top ๆเนี่ยข้างในเนี่ยยังมีอยู่เต็มรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า สิบสี่ ทิศทางเบาะบวก memory นะคะ เบาะหลังก็ปรับได้ค่ะ
ไฟฟ้าได้เนาะ
แปด ทิศทางนั่งหน้าก็สบาย นั่งหลังก็สบายสุดๆ ด้วยเบาะ แปด ทิศทางทางด้านหลังนั่นเองค่ะ กุญแจนี่ โอ้โห เป็นไง นี่คือพานาสีดำของคุณค่ะ คุณขา อย่างเลิศนะ นี่พานาของคุณค่ะ เสร็จปุ๊บนะ เหยียบเบรก หมุนสตาร์ท โอ้โห สตาร์ทแล้วเงียบมากนะคะ เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าเป็นรถไฮบริดนั่นเอง สตาร์ทออกมาเรียบร้อยค่ะนะผ่านหน้าจอนะคะ ออปชันตัวแรกนะคะ เห็นตัวเอ่อตัว Porsche พี เอส เอ็ม เลยนะคะ แล้วก็เป็นจอรุ่นใหม่สัมผัสมีองค์มีแอปเรียบร้อยนะคะ มีตัว
นาฬิกาด้วยเก
นาฬิกานะคะ
๋
ออปชัน Sport Chrono รวมถึงออปชันนะคะหลักๆนะคะ ที่เป็นออปชันเด่นๆของ Porsche คันนี้ก็เรียกได้ว่าจัดมาให้อย่างครบถ้วนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าตัวท็อป
ๆไฟหน้าเป็นแบบไหนคะ
ไฟหน้าของเรา พี ดี แอล เอส ค่ะ Porsche Dynamic Light System นะคะ เป็นไฟหน้ามีความอัจฉริยะมากเลยน้องยา
เป็นยังไงคะคุณนิ้ง
คือ เวลาที่เราขับแบบถนนมืดๆเนี่ยนะคะ มันจะเลี้ยวตามแล้วก็มีการ predict นะ เกี่ยวกับว่าถนนมันจะไปทางไหน สังเกตจากการขับของพวงมาลัยของเรา แล้วมันก็จะ
อืมมันก็ตามไปเลย
เลี้ยวตาม ใช่ จริงคือจริงๆมันนำไปอะนำเราไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่มในส่วนของความปลอดภัยมากๆนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ออปชันก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง Bose นะคะ ตัวนี้เราสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ รถใหม่มากออกมาปี สองพันยี่สิบสอง มี warranty ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เทคโนโลยีต่างๆล้วนแล้วแต่ล้ำสมัย
ครบ
Apple CarPlay Android Auto จอสัมผัส
ครบ ครัน
จอใหม่นะคะ หลังคา Pano Roof อ่าอย่างที่บอกไปนะมา เรามาเปิดโชว์กันหน่อย โอ้โห
ระบบแอร์เป็นยังไงบ้างคะคุณนิ้งมีสี่โซนใช่ไหมคะ
สวยงาม สี่โซนสบายๆเลยนะคะ ไม่ต้องเถียงกันละ สมมุติว่าคุณพ่อขี้ร้อน คุณแม่ขี้หนาวลูกสาวคนโตขี้หนาวเหมือนคุณแม่
แต่เราหนาว
แล้วลูกชายคนเล็กขี้ร้อนเหมือนคุณพ่อค่ะ สู้ไม่ต้องสู้กันแล้วนะคะ จัดไป
ปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบ
ใครจะร้อนใครจะหนาวตามสบายเลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ ด้วย Panamera เองเนี่ยเป็นรถสี่ประตูก็จริงเนาะแต่แน่นอนคุณจะรู้อยู่แล้วว่าทุกรุ่นที่ Porsche ออกมาไม่ว่าจะเป็นทรง เอส ยู วี หรือว่าเป็นทรงซีดานสี่ประตูนะ จริงๆต้องเรียกทรงคูปนะคะ เขาจะมี feeling การขับที่เป็นรถสปอร์ตแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของคันนี้มีโช้คไฟฟ้าด้วยนะคะ
อืม
ใครที่ชอบโหมดโช้คอ่อนแข็งสปอร์ตยังไงสามารถที่จะปรับ
ปรับได้เลย
ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ แรงม้าและสมรรถนะเนี่ยยังจัดเต็ม
อุ๊ยคันนี้ทางบ้านอยากรู้อยู่
มากๆ
มากๆว่า
ราคาเท่าไหร่ใช่ไหม
แล้วก็แรงม้ากี่แรงม้าแรงไหมอะไรเครื่องเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่าใช่เลย ค่ะ สองเรียกได้ว่า สอง คันที่เอามาให้ดูวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Panamera โฟร์ E-Hybrid แบบคันนี้ หรือว่าจะเป็น Porsche Cayenne แบบคันข้างๆนะคะ ทั้ง สอง คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินตัวใหม่ของ Porsche ค่ะ ที่มาพร้อมกับ หก สูบ สามพัน ซีซี แล้วดันแรงม้าไปได้ถึง สี่ร้อยหกสิบสอง
โอ้โห
ม้า
เยอะมาก
คือเรียกได้ว่าเหลือเฟือเหลือล้นเลยดีกว่า
ใช่ขับคันนี้คือสบายๆเลยอ่ะ
นะคะ ถูกต้องแล้วถ้าใครที่อยากจะเป็น feeling ของการชาร์จนะคะ ก็ได้สบายๆที่ สี่สิบ บวกกิโลเมตร ก็เรียกได้ว่าชาร์จนะคะกลางคืนทิ้งไว้ตอนเช้าก็ขับไปทำงานนะ ขับไปขับกลับหรือที่ออฟฟิศใครที่มีตัว charger ก็สามารถที่จะชาร์จนะ ก็อาจจะ cover การใช้งานแบบในชีวิตประจำวันได้ประมาณนั้นนั่นเองนะคะ
แล้วถ้าแบบถนัดชาร์จอย่างเดียวเลยแบบว่าไม่ได้เติมน้ำมันสักอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะคันนี้
ได้ได้ค่ะ บางคนนะคะที่สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ย อาจจะวิ่งบ้านกับออฟฟิศอาจจะไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ก็ range ของเรา สี่สิบ เนาะก็ไปกลับก็พอดีครอบคลุมพอดีนะคะ ก็สามารถที่จะใช้แบบไฟฟ้าล้วนก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ใช้รถ มากหรือว่าใน range ที่ไกลมากจนเกินไป
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสียบชาร์จทุกวันเนาะวันไหนเราอยากไปใช้น้ำมันก็ใช้น้ำมัน
นั่นเอง ถูก ใช่ ก็เติมน้ำมันได้ไง แล้วก็ในวันที่เราเติมน้ำมันเนี่ย มันก็จะประหยัดด้วยน้องยา เพราะว่าในบทในระบบไฮบริดเนี่ยเขาก็จะมีการ store พลังงานจากตอนที่เราถอนคันเร่งไปเก็บไว้อยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะประหยัดน้ำมันขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่ง เรียกได้ว่าเกือบเกือบยี่สิบ กิโลลิตรเลยสำหรับ Pana E Hybrid คันนี้ เขาเป็นรุ่น Executive ซึ่งในประเทศไทยก็มีไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปโชว์นั่งเบาะหลังกันนะคะ เพราะว่าจุดเด่นของตัว Pana E Hybrid Executive เนี่ยก็คือการที่ เขามีเบาะหลังนะคะที่กว้างใหญ่ โอ้โห
โอ้ หรูหราหมาเห่า
เฮ้ย love อะ
ข้างหลังมีลูกเล่นด้วย
ฟินเวอร์กรีดเวอร์นะ เอาจากบนลงล่างเลยแล้วกันนะคะ มาถึงก็จะเห็นหลังคา pano บานใหญ่แบบฟินมาก แล้วแบบภาพที่เราเห็นของยาแบบ sport seat เนาะ
ใช
อ่ยู่ข้างหน้าเราสองอันนี่คือใช่เลยนะ
เลิศสุด
เราแบบส่วนตัวนี้พี่ชอบไอ้ตัวคอนโซลหน้าที่แบบ มันเชื่อมต่อมาแบบเนี้ยอะ เชื่อมต่อจากจอหน้านะคะแล้วก็ไล่ยาวมาเลยจนถึงคอนโซลกลางของคนด้านหลังแบบนี้แล้วแบบเวลาเรากินกาแฟเราก็ต้องใส่ไว้ตรงนี้
เนาะแบ่งกันได้เลยเนี่ยสี่คน
เนี่ย ใช่เนาะโอ้โหเรียกได้ว่าขับรถคันนี้นี่คือกินสตาร์บัคไม่ได้ละมั้งเนี่ยต้องกินกาแฟอะไรดีนะถึงจะคู่ควรกับรถนะอ่ะ
ใช่คันนี้ต้องแบบว่า
สุดยอดจริงๆนะคะ
ล้ำกว่าสตาร์บัค
เนาะคราวนี้ข้างหลังก็มีจอแล้วก็มีแอร์เป็นของตัวเองนะคะอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องต่อสู้กันเรื่องร้อนหนาวเย็นอะไรต่างๆอีกแล้วนะคะด้านหลังของเรานะคะก็อย่างที่บอกว่าจุดเด่นของตัว Executive เนี่ยค่ะมันคือค้วามแบบ
โอ มีที่พักแขนด้วย luxury
ความเนี้ย คือโปรดสังเกตอันนี้คือเราอะปรับเบาะหน้าถอยมาลึกแล้วนะเพราะว่าเราต้องการที่จะถ่ายทำทางด้านหน้าเนาะ
แต่ก็ยังเหลือพื้นที่ข้างหลังให้วางขาโอ้
ถูก ยังเหลือเนี่ย พื้นที่ legroom เนี่ยน้องยานี่หุ่นนางแบบนะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ
ขนาดคนสูง นะคะก็สบายสบาย
เน้งก็สูงหนึ่งร้อยหกสิบหกนะคะ ไม่ได้เตี้ยเลยนะแต่ legroom คือ ไกลมากเนาะเรียกได้ว่าเป็นรถสี่ประตูที่
ไม่เคยเห็นซีดานที่ใหญ่ขนาดนี้
ที่แบบเออใช่แล้วแบบเป็นรถสี่ประตูที่เราเน้นนั่งหลังได้เลยนะคะเน้นเอามานั่งหลังเป็นหลักได้เลยอะ่ะเพราะว่าข้างหลังมันกว้างมากนะคะแล้วก็พอหลังคามันเป็นหลังคาแก้วด้วยเนี่ยมันยิ่งได้ feeling ของความโปร่งเนาะข้างหลังเราก็มีเครื่องเสียง Bose เป็นของตัวเอง Ambient Light สุดหรูนะคะม่านข้างประตูหลังนะคะใดๆก็คือออปชันอย่างแน่นอย่างไฮโซมากๆค่ะเพราะฉะนั้นจากป้ายแดงเก้าล้านกว่าน้องยา โอ้
ราคาเหลือเท่าไหร่คะคุณนิ้ง
ย ลดไปเหมือนกระหน่ำ summer sale เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สี่จุดเก้าเก้า ล้านเท่านั้นต้องรีบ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 
โอ้โห ครึ่งนึงเลยอ่ะ
ต้องรีบมาตำแบบสุดๆนะเพราะว่าถ้ามันไปแล้วเนี่ยเราจะบอกบอกนะว่าคุณเน่งช่วยหา Executive ยาวๆให้แม่ยายนั่งอีกสักคันหนึ่งได้ไหมคำตอบคือไม่มีแล้วค่ะมันไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นค่ะต้องรีบมาตำกันนะทุกคนเป็นถุงลม
ไม่รอไม่ได้นะ มันยากแล้วนะ
Adaptive ด้วย นุ่มแบบอารมณ์แบบขี่เมฆเลย วอถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ใครที่หา
ใครอยากได้ต้องรีบเลย
ซูเปอร์คาร์สี่ประตูนะคะ choice มีไม่ได้เยอะพานาเป็นหนึ่งใน choice ที่ดีที่สุดแล้วคันนี้เป็น Executive Long Body Long Wheelbase นะคะหายากมากเพราะฉะนั้น ไมล์น้อยวอยาวศูนย์ เอ เอ เอส ประวัติครบ ออปชั่นเต็มสีเลิศ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วต้องตำค่ะคันนี้ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรโทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ ไลน์ Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ